สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ธนีนี่เป็นหอบหืดนะฮะ เป็น คุณแม่เป็นเบาหวานหรือว่าเป็นเบาหวานเองฮะ
คุณแม่เป็นค่ะ
คุณแม่เป็นด้วยนะครับแต่จะเล่าอาการของตัวเองก่อน
ค่ะ
เป็นหอบหืดยังไงครับแพ้อะไรครับ
คือจะมีแพ้อากาศ แล้วก็
อากาศอะไรครับอากาศร้อนอากาศเย็น
คือถ้าเกิดว่าฟ้าคลึ้มอะไรอย่างเงี้ย
ฝนจะตก
ค่ะ
โอ้
ก็จะมีน้ำมูกไหลออกมาเป็นน้ำใสๆเลย
แล้วเมื่อสักครู่มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะ <laughs> เพราะเมื่อกี้ฝนตกไปแล้วนะฮะ
แล้วก็จะจามไม่หยุดแบบอายคนเขามากเลย เวลาได้กลิ่นพวกกลิ่นสีทินเนอร์ หรือว่าไอ้พวกน้ำมันเนี่ย
สารเคมีวิ
ค่ะ มันก็จะหายใจได้จี๊ดเดียวแบบ หาย
ไม่เต็มปอด
ไม่เต็มปอด เคยโดนหามไป พ่นยาหลายครั้ง
อ๋อฮะ
ค่ะ แล้วก็ พอเมื่อไม่กี่เดือนเจอเพื่อน
ครับ
เขาบอกว่าให้ลอง กินบิมดู เราก็ไม่เชื่อ
เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คงต้องไปหาหมอ
หาหมอค่ะ ก็จะกินยาแก้แพ้เป็นประจำ
อ่าฮะแล้วมารู้จักกับบิมได้ยังไงครับ
ก็เพื่อนแนะนำค่ะ แต่ที่แรกเนี่ยไม่เชื่อ
อืม
เขาก็บอก เนี่ยลองดูอะไร ไม่เชื่อก็ คลิกไปที่บ้านมีเน็ตหรือเปล่า ก็เลย
เข้าในอินเทอร์เน็ตดู
บอก เข้าไปในเน็ตดู ก็เห็นว่า ไปดูข้อมูลเขา
ครับ
ก็เลยลองดู
ลองดูทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยป่วยเป็นโรคแพ้อากาศนี่มากี่ปีฮะ
เป็นมาประมาณตั้งแต่ปี42อะค่ะ
ตั้งแต่ปี42อาจารย์ครับโรคภูมิแพ้หรือแพ้อากาศนี่ มันมีโอกาสที่จะมาเป็นตอนโต หรือบางคนนี่เป็นมาตั้งแต่เด็ก
คือโรคภูมิแพ้นี่บางทีก็เป็นกรรมพันธุ์บางทีก็ไม่ใช่
ครับ อ๋อฮะ
คือถ้าเรา ทำอะไรซ้ำๆซากๆอยู่อย่างเดียว อันนี้ก็มีโอกาสเป็นโรคภูมิแพ้ได้นะ
ครับ
อย่างบางคนกินอาหารชนิดเดียวอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะไม่กินอาหารครบหมู่
ครับ อืมอืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ร่างกายก็จะขาดสารอาหารบางอย่างที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนแปลงไปได้
เสร็จแล้วมาบิม นานแค่ไหนถึงเห็นผลว่ามันดีกับสุขภาพครับ
ก็ บิมสีเขียว ขวดสีเขียวอะค่ะ
ครับ
ใช้มา2 อาทิตย์ มันก็ไม่มีอาการคือพอฟ้าคลึ้มมาเนี่ย
อืม
เราก็เตรียมตัวแล้วทิชชู่กล่องหนึ่ง
อือฮึ
ตอนนี้ก็2 อาทิตย์มันก็ไม่เป็น
คือพยายามพิสูจน์อยู่เหมือนกัน
ค่ะ คือคอยสังเกตตัวเองอยู่ไงฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็น คอยระวังก็ไม่เป็น
อืม
ตอนนี้ก็เลยสู้ฝน
ออกไปเลยตากฝนแหละฮะ
ก็ไปยืนอยู่ที่ระเบียง
อ่าฮะ
ดูสิว่ามันจะฟิตฟิตไหมมันจะ
อ่าอ่า
น้ำมูกไหลไหม
คือท้าพิสูจน์
ก็ไม่เป็น
อืม
ก็เข้าบ้านก็บอกกับแม่บอกอุ๊ยแม่เนี่ยหนูหายแล้วคือแก่แล้วแต่ว่าจะใช้ศัพท์กับแม่ว่าหนู
อ่าฮะ
ก็บอกแม่เนี่ยหนูไม่เป็น
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
76 ค่ะ
โอ้อ่าฮะ
ตัวเอง55
ครับ
ก็บอกแม่หนูไม่เป็นแล้ว
อืม
ลองดูไหมคือแม่นี่เขาจะเป็นเบาหวานด้วยไงฮะ
ครับ
ก็ เป็นแผล
อืมแผลมันก็ไม่หาย
ไม่หายเหม็นเน่า
ครับ
ล้างมา6 เดือน
โอ้โห
ก็จะซื้อชุดไอ้สเตอร์ไลน์มาล้างให้เขาก็หมดค่าล้างแผลไปเยอะ
ก็คือเบาหวานคุณแม่ก็ต้องควบคุมโดยการทานยา
ค่ะใช่
แผลคุณแม่ก็ต้องมียาฆ่าเชื้อ คอยทำความสะอาดอยู่เสมอ
คือ ใช่ค่ะล้างทุกวันแต่มันก็ไม่ดีขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
น้องชายซื้อไอ้ตัวอะไรมาหลายอย่างก็
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น 3,000 กว่าบาทแต่ว่าไม่เอ่ย
อืม
ก็มาบอกแม่ลองดูตัวนี้แล้วกันหนูยังหายเลย
อ่ะ อ่าฮะ
ก็ลอง ให้แม่กินขวดสีฟ้า
ครับ สูตรสำหรับคนเป็นเบาหวาน
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเป็นยังไงฮะทานอยู่เท่าไหร่
ก็ ขวดหนึ่งเช้าให้กิน ตื่นมาเลยให้2 เม็ด
อ่าฮะ
แล้วก็ก่อนนอนอีก2 เม็ด
ครับ
หมดขวดหนึ่งแผลแห้งไม่เหม็นเน่าอ่ะ
อืม
ค่ะจริงๆคือถ้าไม่เจอกับตัวเองนี่ยังเสียดายว่าไม่ได้ถ่ายรูปไว้
อืม
ขวดหนึ่งแผลแห้งพอขวดที่2แผลเลยหยุดนิดเดียว
คุณหมอไม่สงสัยเหรอฮะ
ตอนนี้ยังค่ะวันที่26หมอนัด
จะต้องพาคุณแม่ไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ น้ำตาลลดลงไหมฮะ
น้ำตาลก็วันที่26เนี่ยค่ะแต่ดูแล้วเนี่ยอาการโดยรวมเนี่ย คือดีขึ้นผิดปกติเลย
มีความสุข
ก็มีความสุขค่ะ
อืม
เพราะว่าคือบอกกับน้องแล้วว่าแม่มีคนเดียว เสียไปก็ซ่อมไม่ได้
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นฉันก็หาให้
อืม
ก็มีอะไรดีทีแรกอะไรดีก็เอาหมด
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เรื่องมาหยุดอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เพราะเสียไปมันซ่อมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรักษาดูแลให้ดีก่อนที่จะเสียนะฮะอ่ะอาจารย์ครับอาการเบาหวานที่เป็นแผลเนี่ยเอาผมถามข้อมูลทั่วไปก่อนคนเป็นเบาหวานทำไมเป็นแผลถึงหายยากครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือคนเป็นเบาหวานเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดจะสูง
ครับ
นะคะ โดยปกติถ้าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันก็จะไปทำลายทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อระบบประสาท นะคะหลอดเลือดอะไรพวกนี้ มันจะทำให้ผิดไปจากปกติหมดเลยนะคะทีนี้ถ้าเกิดบาดแผลปุ๊บเนี่ยเนื่องจากเลือดมันมีน้ำตาลอยู่นะคะในกล้ามเนื้อหรือในเซลล์ของเนื้อเนี่ยก็จะมีน้ำตาลสูงเหมือนกันใช่ไหมฮะน้ำตาลมันมาเลี้ยงแถวพวกนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบาดแผลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลาติดเชื้อเนี่ยน้ำตาลเป็นอาหารของเชื้อค่ะ เพราะฉะนั้นเชื้อก็จะเจริญเติบโตเร็วนะคะการสมานแผลก็จะเกิดขึ้นช้าเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันไปขวางอยู่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่ทำให้บาดแผลมันไม่หายบางทีถึงกับเน่าใช่ไหมคะเน่าเนื่องจาก มีเชื้อโรคเข้าไปนะคะและเชื้อก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะบางทีก็อาจจะต้องตัดนิ้วตัด
ครับ อืม
ขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วบิมเข้าไปทำอะไรครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดกันถึงสูตรแรกดูแลเรื่องหอบหืดหายแต่มาอีกสูตรหนึ่งทั้งที่ส่วนประกอบ ใกล้เคียงกัน
ครับ
กับดูแลเรื่องของเบาหวานได้ดีขึ้น
ครับ จริงๆที่ข้างขวด จะเห็นว่าองค์ประกอบเนี่ยมันเหมือนกันหมด
ครับ
แต่วิธีการผลิตเราใช้กรรมวิธีการสกัดที่แตกต่างกัน นะครับเพื่อจะให้องค์ประกอบที่
อืม
เพี้ยนออกไปที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย
ครับ
เพื่อจะไปกระตุ้นสิ่งที่เราอยากจะกระตุ้นให้มากขึ้นนะครับ
ให้ผลแตกต่างกัน
ให้ผลแตกต่างกัน เราจะทำอย่างนั้นได้ก็ด้วยอาศัยความรู้เชิงภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ
แล้วก็เทคนิคในการสกัดว่าสารแต่ละตัวเนี่ยมันจะไปกระตุ้น เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาอย่างไรนะครับ
อืมอืม
นี่กรณีของเบาหวานเนี่ยเป็นกรณีหนึ่งซึ่ง เราอธิบายได้ค่อนข้างยากในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาว่าในเชิงของ TH1 TH2 หรือ TH17 ตลอดระยะเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาเราอธิบาย อาการดีขึ้นของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ด้วยการเพิ่มขึ้นของ TH1 ลดลงของ TH2 และเพิ่มขึ้นของ TH17 คือการสร้างสมดุลของ TH1 TH2 TH17 นะครับ แต่ ในการศึกษาเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายในโลกเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจนกระทั่งบัดนี้ ก็ยังสรุปจริงๆไม่ได้ว่าไอ้เบาหวานเนี่ยมัน จะเป็น TH1 เพิ่มขึ้นดีไหม TH2 ลดลงดีหรือเปล่า เนื่องจากเขาเรียกว่าเป็น organ specific symptom คือมันเป็นขึ้นอยู่กับอาการ ขึ้นอยู่กับที่อาการมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับระดับภูมิคุ้มกันมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็การศึกษาพวกนี้ก็จะต้องรอเวลาการพิสูจน์
ครับ
แต่สิ่งที่เรารู้ชัดเจนนะครับในขณะที่เราอธิบายด้วย TH1 TH2 และ TH17 ไม่ได้นะครับ แคปซูลที่มี องค์ประกอบที่อยู่ในสูตรสีฟ้าของเรา มันมีองค์ประกอบที่สามารถลด สิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมา คือ interleukin 1 beta นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะไปทำให้ตับอ่อนนะอาจารย์ตับอ่อนสร้างอินซูลินมากขึ้น นะฮะซึ่งอินซูลินก็คือตัวที่จะพาเอาไขมันป้อนเข้าไปในกล้ามเนื้อเข้าไปในตับนะก็ทำให้น้ำตาลในเลือดมันลดลงน้ำตาลก็ลดลงด้วย ในขณะเดียวกันครับ องค์ประกอบหนึ่งในสูตรสีฟ้าที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไปลด สารซึ่งเม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาอีกตัวหนึ่ง คือ TNF alpha นะฮะ TNF alpha เนี่ยในสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันอาจจะดีคือมันจะทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยฆ่าตัวตายนะฮะในขณะที่ TNF alpha เนี่ย มันเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับ มันจะเกิดสิ่งที่ไม่เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานก็คือ อินซูลินถึงแม้ว่าในเลือดจะมีอยู่มากพอ อินซูลินไม่สามารถทำงานได้เกิดอาการดื้อต่ออินซูลินขึ้นมานะครับคือมีการ TNF เนี่ยตัวทำให้เราก็พบว่า ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในองค์ประกอบที่อยู่ในสูตรสีฟ้าเนี่ยมันจะลด TNF ได้อย่างดีเพราะฉะนั้นมันก็ลดอาการดื้อต่ออินซูลิน
ครับ
ลงไปได้
อืม
การสร้างอินซูลินเพิ่มขึ้น ก็คือการลดอาการเบาหวานประเภทที่ 1 การลด
ครับ
TNF alpha ก็คือการลด อาการเบาหวานประเภทที่2 นะครับเพราะนั้นมันอยู่ในแคปซูลนั่นนะครับเพราะนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉมังมากๆ
ครับ เอาละ ครับคนป่วยเนี่ยเวลาที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอะไรก็ตามที่มันทำให้ดีขึ้นคนเป็นลูกเองก็มีความสุขด้วย
ค่ะใช่
นะครับเอาล่ะก็ยังไงก็ขอให้คุณแม่ได้รับผลการตรวจที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเอามา